Hi ทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาสัมภาษณ์พี่เราดีกว่าว่า มาที่จีนแล้วมาเจออะไรแปลกๆกันบ้างนะคะนะเริ่มเลยข้อแรก
โอเค เอ่อมาจีนเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับ สิ่งแปลกที่เจอเลยวันนั้นเนี่ย ไปทานข้าวคนเดียว เอ่อแถวแถวเดอะบันแหละ เอาจริงหลังจากไปทำงานเสร็จเนาะ ทีนี้เนี่ยมันมีร้านบะหมี่ร้านหนึ่งที่เราเข้าไปกิน แล้วเราเนี่ยก็สั่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียว ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโต๊ะอื่นเนี่ยมันมันโต๊ะว่างเยอะมากเลย แล้วอยู่ก็มีป้าคุณป้าแก่ๆคนหนึ่งอะเดินมาที่โต๊ะ แล้วเหมือนเขาอะมีท่าทางแปลกๆเหมือนเหมือนเขาแก่แล้วเหมือนเขาจะแบบเออสรีระเขาอาจจะไม่ค่อยดีอะเขาก็จะยืนโยกตัวอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย
อ่า เออเออ
แล้วเขาก็เอาของอะมาวางบนโต๊ะเรา เราก็เลยงงว่า เออ คือเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เห็นว่าเจ้าของร้านก็หันมามอง
เออเออ
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
เราก็เลยเฉยๆกินต่อ
อือฮึ
สักพักหนึ่งเขาก็ให้เอาของอ่ะ เอาบะหมี่ของป้าคนนั้นเนี่ยมาเสิร์ฟที่โต๊ะเรา แล้วเขาก็นั่งแล้วก็ก็คือทานทานกับเราเลย
นั่งกินด้วยกัน <laughs>
กินกับเราเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นเป็น family เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาด้วยกัน ก็เลยแปลกใจว่า เออ มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า ก็เลยกลับมาถามน้องสาวว่า ที่จีนมันมันมีแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องปกติที่จีนคือใครไม่รู้จักแล้วมามานั่งด้วยกันอ่ะมันเป็นเรื่องปกติ เรามองในใน way ของเราก็คือหมายถึงว่าหนึ่งคนมันเยอะบางทีร้านอาหารหลายๆคนคือเขาก็แบบอาจจะต้องนั่งด้วยกันเพราะต้องแชร์ที่นั่งกัน อันที่สองป้าอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยพนักงานต้องเช็ดโต๊ะรอบเดียวก็จบจบไปมานั่งกินแล้วอะไรเงี้ย
โต๊ะมันว่างเยอะมาก ประเด็นคือเข้าใจโอเค ถ้าโต๊ะมันเต็มเนาะ แต่ว่าที่นี่คือในร้านมันโต๊ะมันว่างเยอะมากเลยทุกคน
เออ
แล้วคือเขาก็เห็นเรานั่งคนเดียวแล้วเขาก็มานั่งกับเรา อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เออวันนั้นเนี่ยขึ้นแท็กซี่
กับฉัน
ขึ้นแท็กซี่กับกับไอจีน่าเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยเสร็จปุ๊บ เออเหมือนเราเราอ๋อเบอร์เราอะโทรไม่ติด
พี่นัทเป็นอ่ะคือเอาอันนี้ก่อนพี่นัทใช้แอปตีตีเรียกรถซึ่งเบอร์ที่ใช้ลงทะเบียนอ่ะเป็นเบอร์ที่ไทยที่มันใช้เน็ตอะไรนะแบบ
เป็นเบอร์ไทย ใช้แบบเออ
ซิมทูไฟเออใช่
เออ ซิม ทู Fly ซึ่งมันใช้ วี พี เอ็น ได้เลยแล้วที่เราไม่ต้องเปิด วี พี เอ็น เนาะ
เออใช่
คราวนี้เนี่ย ด้วยความที่ตรงเดอะบันเนี่ย มันรถมันเยอะมากรถมันติด
เออแล้วคนรอรถเยอะ
แล้วแล้วเหมือนเรารอรถวันนั้นเนี่ย นานที่สุดแล้วคือประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
เออใช่
แล้วเหมือนคนขับรถเนี่ย พยายามโทรมาเบอร์ไทยเรา แล้วเหมือนเขาโทรไม่ติด พอเขามาถึงเนี่ย เราก็วิ่งไปที่รถเปิดประตูนางก็ตะโกนออกมาเลย
ไม่ได้ด่านะไม่ได้ด่าแล้วก็บอกว่าไอ้นี่มันน่ะตาผู้ทองไอ้เว้ยนี่มันปุเจียนะหรือผู้การลายจุดาวะพูดอะไรอย่างงี้แบบไม่บอกว่าไม่กล้ามาเพราะว่ากลัวแบบเห็นแล้วโทรไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ ไม่ใช่ คือมันดังมากจนเราตกใจว่าไอ้เหี้ย คือตอนอยู่ก็เปิดประตูก็ตะโกนด่าออกมาทำไมวะ
เขาไม่ได้ตะโกนเขาแค่ด่า แต่ถามแบบหนักไปหน่อย
นี่ก็เลยตกใจมากว่าแบบ เออ
ทำผิดอะไรวะ
ฉันทำอะไรผิดหรอ เราอะไปกินข้าวคนเดียวเนาะบางครั้งเนี่ยเอ่อตอนวันที่น้องเราไม่อยู่ไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็ไปกินข้าวคนเดียวแล้ว ร้านค้าในห้างเนี่ยก็เราก็เข้าใจว่าโอเคมันแบบว่าเขาไม่ได้ใช้เงินสดหรืออะไรอย่างงี้กันแล้วแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องรับเงินสดด้วยนึกออกใช่ไหมแต่พอเราไปถึงเนี่ย
อืม
คือพนักงานก็คือพูดกับเราไม่รู้เรื่องเราก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเขาก็ชี้ชี้ชี้อย่างเดียวแต่โอเคดีอย่างหนึ่งที่เขาเป็นคนที่
เออ
nice มากคนจีนเขาก็พยายามช่วยเหลือ อ่ะก็เลยรู้ว่าเออที่เนี่ยคือเขาไม่เขาไม่ใช้เงินเลย
ไม่ใช่เงินสด
อืมเขาไม่ใช้เงินสดเลยแต่ เหมือนกับเขาจะพยายามให้เราเนี่ยสแกนแม้กระทั่งตอนสั่งอาหารจ่ายเงินก็คือสแกนตัดเงินจากแอปพลิเคชันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
ไม่พอโอเคอันนั้นเราเรากินเสร็จแล้วเราเดินไปซื้อโคอิเตะ คราวนี้เนี่ยอีร้านโคอิเตะเนี่ยคือปกติคนที่จีนน่ะสมัยเนี้ยเด็กวัยรุ่นหรือคนสมัยใหม่อ่ะเขาก็จะ เขาก็จะสั่งทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันแล้วถึงเวลาคือแค่เดินมาเอาไปอะไรเงี้ย
เออใช่
แต่เหมือนเราอ่ะเราเดินไปซื้อที่ร้าน
อืม
แล้วแล้วเราก็คิดว่าเออมันคงไม่มีคิวเยอะขนาดนั้นหรอก
อืม
ก็สแกนอะไรจบจ่ายเสร็จเรียบร้อยพอมันจะมีออเดอร์หนึ่งที่คล้ายๆของเรา
เออ
พอเขาเอามาวางตรงที่รับออรับน้ำอ่ะแล้วก็หยิบเลย แล้วพนักงานก็ทำหน้างงว่า ประมาณว่าแบบเอออันนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ย อายมาก อีเหี้ยอายมากคืออายมากแล้วคือก็เลยแบบงงบอกว่าโอเครู้แล้วไม่ใช่ของฉันก็เลยวางคืนไปเว้ยเขาก็งงเพราะเขาคุยกับเราไม่รู้เรื่อง
เออเออ เออ
เราเลยว่าโอเคนึกขึ้นได้ว่าเออมันมีคนสั่งผ่านแอปมาเยอะมาก
เออเออใช่ใช่ใช่
เออ จนแบบเรารอจนเขาบอกว่าโอเคอันเนี้ยของยูแล้ว
เออจริงๆอ่ะมาจีนค่อนข้างจะลำบากนิดนึงถ้าบทไม่มีแบบพวกอาลีเพย์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือลำบากจริงๆเพราะเขาไม่มีเงินสด
อืม
แล้วเหมือนบางร้านอ่ะคือแบบเกือบจะไม่มีตังค์ทอน
เข้าใจว่าพยายามจะแบบว่า cashless เนาะแต่ว่า เหมือนกับตัวแอปพลิเคชันของเขาเองอะ มันไม่ได้ support ภาษาอังกฤษขนาดถึงกับแบบคนต่างชาติจะสามารถใช้ได้แบบว่า สะดวกขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เออเออใช่ใช่บาง
เหมือนกับมันก็จะมีภาษาอังกฤษแค่นิดหน่อยแต่คือส่วนใหญ่คือจะเป็นภาษาจีนเป็นหลักเลยอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าคนที่จะมาเที่ยวอะถ้าไม่ได้ภาษาจีนเลยอะ อาจจะ ลำบากอะเออจริงๆอืมลำบาก
หรือว่าเราทำไม่เป็นพี่ เราอาจจะไม่รู้
ไม่นะฉันว่าฉันก็ฉันก็รู้อยู่นะเอาจริงขนาดแอป Alipay ก็ก็ไม่ได้แบบภาษาอังกฤษแบบพอเปลี่ยนภาษามันก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษทั้งร้อยเพราะว่าเหมือนกับมันสามารถที่จะ search ไปที่แอปอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยโดยที่แอปอื่นมันไม่ได้รองรับภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วมันเลยจะยากมากอืม
บางโปรแกรม อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ อ๋อใช่ใช่เหมือนมินิโปรแกรมอะไรเงี้ยมันจะไม่รองรับภาษาอังกฤษ
ใช่
อ๋อใช่ก็จะลำบากนิดนึงแล้วเหตุการณ์สดๆ
ประมาณนี้นะครับ เอก
<laughs> เหตุการณ์สด
<laughs> คือเอาจริงๆคืออันเนี้ย ตั้งแต่อยู่มาประมาณเอ่อเก้าวันเนาะวันนี้วันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยคือจะมีเหตุการณ์อะไรแบบเกิดขึ้นกับเราเนี่ยทุกวันเลย
เออ จริงอันนี้ confirm คือแบบมากับพี่นัทคือฉันเจออะไรแบบฉันเจออะไรฉันไม่เคยเจออ่ะ
คือนี่ก็ไม่รู้ว่าทำไม ล่าสุดเมื่อคืนไปกินข้าวที่ร้าน
หัวกัว
ร้านหัวกัวเออเป็น
หัวกัวเนื้ออร่อยมาก
เอออร่อยมากจริงๆอันนี้ร้านนี้อร่อยจริง ก็คือร้านชาบูบ้านเราอะแบบเออแต่เป็นหม่าล่าอะไรอย่างงี้เนาะเออ ทีนี้เนี่ยมันเป็นร้านหรูนะร้านอย่างดีเลยเสร็จก็นั่งกินกันปกติก็เออ enjoy กันอยู่สักพักเริ่มมีคนด้านหลังอะเริ่มทะเลาะกันในครอบครัวเขา เราก็รู้สึกว่าเอ้ย ก็เลยถามน้องว่าเออเขาทะเลาะกันหรือเปล่าเพราะเราก็ฟังไม่รู้เรื่องคิดว่าเขาแค่แบบเหมือนพูดเสียงดังใส่กันเฉยๆเพราะเป็นปกติของคนจีนอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จน้องก็บอกว่าเออเขาน่าจะเขาน่าจะแบบเหมือนเถียงกันอะไรเงี้ยเออในครอบครัวเขาสักพักเว้ยมันเริ่มดังขึ้นดังขึ้นเรื่อย
ทะเลาะกัน เดี๋ยวฉันเล่าต่อฉันเล่าต่อ แล้วปุ๊บพนักงานอะก็ไปถามว่าแบบเหมือนไม่ใช่ไปถามค่ะไปถามคือพนักงานก็ไปพูดด้วยมารยาทอะนะแบบแต่ฉันไม่ได้ยินพนักงานพูดแต่ฉันคงจะเป็นแบบว่าเพราะเขาพูดเบามากคงจะเป็นเวแบบว่าเออแบบเอออย่าเสียงดังอะไรเงี้ยคงจะเป็นการห้าม
ๆอืมอืม อืม
แล้วผู้ชายคนนั้นพูดว่าอะไรหรือปะ 跟你没有关系คือแบบกับคุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
โต๊ะอีกตรงกันข้ามค่ะแล้วคุณด่าอะไรก็ไม่รู้จู่ๆก็แบบเอ้าเขาลุกขึ้นจะทะเลาะกันในร้านหัวกลัวแก
อะไรแบบนั้น คือเขาจะชกกันเลยแต่ดีมีผู้จัดการร้านอ่ะยืนขวางอยู่แล้วก็
อ๋อ
คอยแยก
ใช่แล้วก็เหมือนคนในครอบครัวก็มารัดแบบมาเกาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วตกใจมากก็คือกินกินอยู่ก็คือแบบยังกินไม่เสร็จเนื้อยังเหลืออีกจานใหญ่เลยแล้วก็ก็ตกใจก็อิ่มไปเลยอ่ะยังไม่พอ
เออ เดี๋ยวไม่พออะไร
วันนี้ยิ่งกว่า
อ๋อ
เรื่องทุกวันเลยเมื่อคืนก็มีวันนี้คิดว่าเออคงไม่มีอะไรแล้วตื่นเช้าไปกำแพงเมืองจีนเนาะไปแบบไปไปเที่ยวอะไรเงี้ย ก็คืออันเนี้ยตื่นเช้าแล้วก็เป็นคนที่แบบว่างัวเงียแบบง่วงนอนตลอดเวลาแล้วก็หลับหลับหลับตื่นตื่นเนาะเออ
เออ
จนมันมีอยู่จังหวะหนึ่งเราใกล้ถึงแล้วแหละ อยู่ๆรถอะรถแท็กซี่รถแท็กซี่ที่เรานั่งอะที่เราที่เราเหมารถคันนี้ไปอะ
เออ
เขาก็เหมือนเสียหลักอะแล้วก็รถก็คือไปครูดกับไอตัวไอตัว
barrier ไหมไม่ใช่ไอ้ที่กั้น barrier อ่ะ
เออเหมือนไอ ไอเออไอไอแผ่นเหล็กกั้น
เออ
ตรงเกาะกลางอะเออที่เป็นเส้นยาวๆอะที่เป็นแผ่นยาวๆที่บ้านเราก็จะมี ครูดแบบรูดแบบแรงมากแล้วเราก็ตกใจเว้ย ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเขาหลบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ตัวเลยเพราะเราแบบงัวเงียอยู่ตอนนั้นเลยแต่รู้ว่าชนแล้วเออตอนตกใจว่าเฮ้ยแบบหรือรถจะแบบคว่ำแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็แบบคนกับว่าเหมยโยเหมยโยเหมยโยอะไร something
เออ เพราะว่าไม่ซื้อไม่ซื้อ
เอออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบไอ้เหี้ยรถชนอะไรอย่างงี้บอกว่าเออแล้วคือเหมือน คือเหมือนเราก็งงว่าเออทำไมมันถึงมีเรื่อง ทุกตลอดเวลาทุกๆวันที่เราไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริง แบบแกคือฉันมากับพี่นัทแล้วฉันมีอะไรแบบแปลกใหม่ตลอดจนฉันรู้สึกว่า แกแกเอาอะไรมา
เรื่องที่ประทับใจก็คือจะมีเกี่ยวกับ
เดี๋ยวมีอีก power bank เรื่องแปลก
เออ เนี่ย เอาจริงมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกแต่เราเราแค่รู้สึกว่าเราไปที่ไหนเนี่ย เราไม่เคยเจอ เอ่อ ให้ยืม power bank ไปชาร์จอ่ะ
เออใช่
มันก็จะมีตู้เล็กๆของมัน แล้วก็มันก็จะมี power bank เสียบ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 อยู่
เออ
ก็เลยถามน้องว่า อันนี้คือเขาให้เรายืมไปชาร์จเหรอหรืออะไร
อ๋อใช่ใช่
แล้วคือเราก็ต้องเอากลับมาคืนที่เดิมเหรอ
เออไม่ใช่ค่ะคือเหมือน power bank ที่เนี่ยคือมันมันมันจะมีหลายจุดไงแล้วจะเป็นบริษัทไหนเราเราสามารถสแกนได้ว่าเฮ้ยเราเราหยิบจากจากห้างนี้นะถ้าเราไปอีกห้างหนึ่งเราต้องไปคืนที่ตู้ไหนแต่มันคืออันนี้มันสะดวกสบายตรงที่เราจะคืนตรงไหนก็ได้แค่เพราะมันเพราะมันจะมีทั่วเออเหมือนที่กรุงเทพอะมีเพื่อนเคยบอกให้ฟังมันมีเหมือนกันแต่ว่าจุดคืนมันน้อยแค่นั้นอะไรเงี้ยเออยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่
อืม อืม อ๋ อ อืมอืม อืมเอออันนี้เราเราอยู่ภูเก็ตเราก็เลยไม่เคยเห็นว่ามันมีอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็มาเห็นที่จีนว่ามันมีก็ถือว่า เป็นเรื่องเออเออเรื่องแปลกที่ดีอะว่า
เป็นเรื่องแปลกใหม่เออมาเออใช่
มันสะดวกดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่ะเรื่องให้ทิปด้วยที่เราให้ฟังอ่ะ อ๋อ
คืออันเนี้ยด้วยความที่เป็นคนที่แบบว่าพักโรงแรมมาใช่ไหมเราก็จะให้ทิปพนักงานยกกระเป๋า ให้ทิปเอ่อพนักงานแบบ เวลาเปิดประตูรถให้เราตอนเช็คเอาท์แม่บ้านเวลาเขาทำห้องให้เราเสร็จแบบตอนเช็คเอาท์หรืออะไรเงี้ยเราก็จะทิ้งเงินเอาไว้ ทีเนี้ยวันแรกที่เรามาถึงที่จีนอ่ะเราก็พักที่ Marriott เอ่อเซี่ยงไฮ้ตรงพัก Marriott Park View ทีนี้มันก็จะมีคุณลุงขึ้นมาส่งกระเป๋าให้เรา ด้วยความที่เราก็เคยชินกับการแบบเหมือนให้ทิปเขาอะไรเงี้ยเนาะเพราะเป็นเหมือนน้ำใจอะไรเงี้ย เราก็เลยให้ทิปเขาไป เออ ก็คือประมาณหนึ่งร้อยบาทอะยี่สิบหยวนได้ไหม
อ่ะยี่สิบหยวน
เออยี่สิบหยวนประมาณหนึ่งร้อยบาท เราก็เอาแบงค์ยี่สิบหยวนเนี่ยให้เขา คุณลุงก็เลยเหมือนกำลังงงๆว่า
ให้ทำไม
เราให้เงินเขาทำไม
ไม่หรือว่าคุณลุงงงว่าแบบเฮ้ยทำไมให้น้อยจัง
คือเราก็เลยแบบ บอกให้เขา wait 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 แล้วก็ให้เขารอแล้วเราก็เปิดกระเป๋าเงินแล้วก็ให้ทิปเขาไปยี่สิบหยวน
อืม
เขาก็เลยแบบเออก็ขอบคุณเราเนาะแล้วเขาก็ก็ก็ไปแบบงงๆอ่ะเออ เราก็เลยแบบมาคุยกับน้องว่า เออเนี่ยวันนี้เราให้ทิปคุณลุงคนนั้นไปแล้วเขาก็เหมือนงงๆว่าเราให้ทิปเขา แล้วน้องก็เลยเฉลยว่าโอเคที่เนี่ยคือเขา
ไม่มีวัฒนธรรมให้ที่
ไม่มีวัฒไม่มีวัฒนธรรมการให้ทิป
ใช่
เออก็เลยเป็นความรู้ใหม่ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมเรื่องแปลกๆไปเข้าโซนเรื่องดีๆกันบ้าง
ใช่ก็ประมาณนี้
คน nice
เรื่องดีๆหรอเออเราก็มองว่าคนจีนนะเขาจะ nice กว่า ถึงแม้ว่าเขาจะพูดภาษา อังกฤษหรือภาษาไทยไม่ได้ แต่ว่า
อืมอืม
เรารู้สึกได้ถึงความ เอ่อเข้าใจแล้วก็อยากจะ
ช่วยเหลือ อ๋ออ๋อ
support ช่วยเหลือเราเวลาเราเหมือนกับไปถามอะไรเขาหรือว่า
อืม
หรือว่าแบบต้องการความช่วยเหลือจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะเหมือนกับช่วย
อืมอืม
อย่างเช่นเราหาทางไปไม่เจออะไรเงี้ยเขาก็จะพาเราเดินไปอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือน
เออเออใช่
บางก่อนวันก่อนหลง แล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งพอดีเขาพูดเป็นคนจีนที่พูดภาษาอังกฤษได้ ก็คุยกันแล้วเขาก็ ช่วยเราหาก็คือพาเราเดินไปจนเราไปถึงตรง้จุดนั้นเลย
โอ โอ้ดีมากเลยอืมใช่
น่ารักมาก ใช่คือทำให้เราลบภาพคนจีนที่ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วแบบเหมือนเขาเสียงดังแล้วรำคาญอะไรเงี้ยไปเลย
เออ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 ใช่ใช่ใช่
เออเราก็รู้สึกว่าคนจีนอ่ะเหมือนเขาแค่เสียงดังเฉยๆแบบเป็นเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้เนาะเออเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมเขาอะไรเงี้ยเขาพูดเสียงดังกันมาตั้งตั้งนานแล้วแต่จริงๆอ่ะคือเขาเป็นคนเป็นคนดีแล้วก็คน
วัฒนธรรม
nice
ใช่อ่าใช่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 
แบบประเทศที่คน nice ประเทศหนึ่งเลย ก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าเป็นการมาจีนครั้งแรกของเรา เป็นประเทศที่ไม่ได้คิดว่า เอ่อไม่ได้อยู่ในแบบใน list ของ travel plan เลยแต่โอเคบังเอิญว่าเออครั้งนี้ได้มีโอกาสได้มาอาจจะด้วยแบบงานหรือเหตุบังเอิญอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าโดยรวมเนี่ยรู้สึกประทับใจกับประเทศนี้นะครับ
<laughs> ใช่ อ๋อแล้วเรื่อง Universal ด้วยที่ของเราล็อกอยู่อะ ในในเออ <laughs> ทุกคนตลกมาก งงมาก
มีอีกเรื่องหนึ่งต่อจากเรื่องเมื่อกี้คือ คือเหมือนที่บอกอะไม่รู้เกิดอะไรกับทริปนี้เว้ยมันจะมีปัญหาตลอดเลย
ทุกคน
แล้วคือมันจะมีล็อกเกอร์ฝากของ Universal แล้วบังเอิญเนี่ยตู้ที่เรากับน้องฝากเนี่ย มันไม่รู้เป็นอะไรมันล็อกเว้ยมันเปิดไม่ได
เปิดไม่ออก้
เออมันเปิดไม่ได้เสร็จคราวนี้ก็ต้องไปเรียกพนักงานมาให้ช่วยเปิดวุ่นวายหมดเลย
เออแล้วก็มีคนจีนคนหนึ่งจู่ๆเขาถามพี่เราว่าอะไรนะ Do you need help อะไรเออ
เออเขา do you need help แล้วเราก็เลยแบบ เหมือนเขาเห็นเรากำลังเลิ่กลั่กกับกับตู้เราอยู่แล้วเขาคงรู้แหละว่าเราเป็นคนต่างชาติเขาก็เลยหันมาถามว่าเอ่อ
อ๋อใช่ เออ
do you need help หรือว่าแบบเออ you อยากให้ฉันช่วยอะไรเธอไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าเราก็แบบอ๋อโอเคไม่เป็นไรพอดีน้องสาวเราคุยจีนได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าช่วยจีนเขาเราเราพูดจีนเขานะเขาก็ช่วยกดช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วสุดท้ายบอกว่าเขาทำไม่ได้เขาก็เลยให้ไปเรียกพนักงานมาก็โอเคเปิดตู้ได้ปกติ
อืม อืมอืมอืม ใช่เออน่ารักมาก
ใช่
ก็เมืองอะเนาะหมายถึงว่า ตอนแรกคิดว่าที่เนี่ยจะแบบว่าเหมือนเขาจะ ไม่ค่อยรักษาความสะอาดเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
มาเจอกับตัวเองอะก็เลยรู้สึกว่าบ้านเมืองเขาก็สะอาดมากเลยนะอืม
สะอาดมากโอ้จริง
คือ คือบางครั้งเราเรามองจากมุมที่เรา เออเขาเรียกอะไรนะเห็นด้านเดียวเราไม่เคยมาบ้านเขาอะไรเงี้ยเออแต่อยากอยากจะบอกว่าเออที่เนี่ยคือเขาพัฒนาไปเยอะมาก
อืม
แล้วก็ทั้งในเรื่องของ บ้านเมืองแล้วก็ความสะอาด
อืม
โดยเฉพาะที่เซี่ยงไฮ้ ถึงแม้ว่าคนจะทิ้งขยะแต่คือเขาก็จะแก้ปัญหาโดยการที่มีคนกวาดตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้หมายความว่าคนไม่ทิ้งนะ แต่ว่าคนกวาดคือขยันกว่าคนทิ้งจ้า
จริงเรื่องจริง
อันนี้จริงเซี่ยงไฮ้เนี่ยเราโอเคแท็กซี่อะไรก็ราคาก็จะพอๆกับบ้านเราที่กรุงเทพอะไรอย่างงี้เนาะไม่ได้แพงมาก
อืม
ก็ถ้ามาแล้วปกตินั่งแท็กซี่อยู่แล้วแล้วก็ เอออยากต้องการการเดินทางแบบสะดวกสบายอะไรเงี้ยก็แนะนำให้นั่งแท็กซี่ไปเลยเพราะมันไม่ได้แพงถ้าเทียบกับประเทศอื่น
อืม อืม
หรือถ้าอยากนั่งรถไฟก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ แต่ว่าถ้าเหมือนปักกิ่งเนี่ยรถจะติดมาก
โอ้ปักกิ่งติดจริง ติดจนร้องไห้
คือติดกันแบบเหนื่อยอะบางทีนั่งแค่สามกิโลแต่คือแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
จริงอันนี้เรื่องจริงงงเหมือนกัน
เออ ก็เลยงง
โอ้แบบปักกิ่งทำไมรถติดอย่างนี้แล้วเหมือนเขาเหมือนอันนี้ความรู้สึกที่เราอยู่เซี่ยงไฮ้นะเรารู้สึกว่าเมืองทำไมมันถึงแบบเหมือนการจราจรไม่เหมือนเซี่ยงไฮ้ที่จะมีตำรวจมาโบกเวลาที่แบบรถติดซึ่งอันนี้เราหาไม่เจอหรือว่าเราไม่ได้ไปจุดไม่ได้ไปเป็นจุดที่มันแบบหรือว่า
อืม
center หรือไม่ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่ถูก
คืออาจจะแบบว่าอันนี้ก็ความคิดส่วนตัวของเรานะมันปักกิ่งเป็นเมืองหลวงแล้วก็เอ่อ
อืม
หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่อย่างเช่นพระราชวังหรือสถานที่เก่าแก่อะไรหลายๆอย่างเนี่ยผังเมืองเอยอะไรเอยเนี่ย
อืม
มันอาจจะโดน แบบ fix เอาไว้แล้วตั้งแต่สมัยร้อยปีสองร้อยปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถนนหนทางก็เลยไม่สามารถที่จะขยายใหญ่หรือ ให้มันกว้างสะดวกทำสะพานลอยหรืออะไรได้เหมือนเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่อาจจะเป็นเรื่องจริง
เพราะเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะมีสะพานลอยแทบทุกถนนเลยรถมันก็เลยไม่ติด บวกกับที่นี่เป็นเมืองหลวงแล้วสะพานลอยแทบไม่มีเลย
เออใช่ โอ้จริงสะพานลอยไม่จริงโอ้ใช่จริง
สังเกตปะ ไม่มีสะพานลอยเลยกลายเป็นว่ารถมันก็เลยวิ่งกันอยู่บนเส้นเดียว
จริง
แล้วรถเยอะเพราะเป็นเมืองหลวง
อืม อืม
อ่ะเราว่าอันเนี้ยเป็นเหตุเป็นสาเหตุที่ทำไมที่นี่ถึงรถติดกว่าเซี่ยงไฮ้
ใช่
โดยรวมก็ถ้าให้คะแนนเต็มสิบ
ให้ปักกิ่งเท่าไหร่ให้เซี่ยงไฮ้เท่าไหร่
เซี่ยงไฮ้เนี่ยให้แบบ มันมันคนละแนวอ่ะเออมันคนละแนว ให้ให้โดยรวม
อ่าไม่ให้คะแนนความชอบเธอดีกว่าจากความ
เอาดีกว่าให้โดยรวมของประเทศนี้เลย
อ่า
ถ้า ถ้าจะให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยเราให้สัก
เออ
แปดแล้วกันนะ
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาอีก
อยู่เหนือความคาดหมาย
เอออยู่เหนือความ
อันนี้เข้าใจ
อยู่เหนืออยู่เหนือความคาดหมายหรือความคิดเราเก่าๆที่มีต่อประเทศจีนตอนสมัยที่เรายังไม่เคยมาอะไรเงี้ย
ใช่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  เออ
รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้มาอีกก็มาอีกได้
มันมันต่างจากแบบความคิดเราคือแบบเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือไปเลยคือทุกคนต้องมาที่นี่ก่อนคือเราไม่สามารถที่จะตัดสินคนจาก
อืม
คนที่ไปเมืองไทยได้เออเราต้องแบบเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ต้องมาลองดู
ใช่ใช่อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวเมืองจีนดูเหมือนเหมือนอันเนี้ยอันนี้หนูอันนี้พี่นัทอะคือเขาตัดสินจากการที่เขามาเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่
แต่เหมือนจีน่าจีน่าตัดสินต่อคือเหมือนจีน่าอยู่นี่ระยะยาวแล้วจีน่ามีทุกอย่างครบสูตรคือแบบมีอาลีเพย์
อืม
มีรู้เรียนรู้วิธีอะไรการใช้ชีวิตต่างๆอ่ะเออจีน่ารู้สึกว่าเอ้ยที่นี่มันค่อนข้างจะสะดวกสบายสำหรับเรา
ใช่ใช่ใช่ จริง
ซึ่งโดยส่วนหนึ่งคือเราสะดวกสบายตรงที่เราพูดภาษาจีนได้แล้วเรารู้โปรแกรมใช้อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมันมีการปรับตัวหลายอย่างรู้สึกว่าเออการใช้ชีวิตระยะยาวที่นี่คือค่อนข้างจะโอเคสำหรับเราอ่ะแค่นั้นเพราะเรามีหลัวจีน
อืม ใช่ ถูก ก็คือ <laughs> ถ้าเกิดคนที่พูดจีนได้หรือคนที่ใช้แบบพวกแอปพลิเคชันคล่อง
<laughs> เทคโนโลยีอ่าใช
เทคโนโลยีของเขาหรือว่ามาอยู่นานๆอะไรเงี้ยเราว่าเราว่าเมืองนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งเลยเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เหมาะแก่การมาใช้ชีวิตมากอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องอาชีพหรือการทำงานหรืออะไรเนาะแต่ว่าพูดถึงว่าอ่ะโดยรวมจากประสบการณ์ที่เรามาอะไรเงี้ยเราว่าเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่น่าอยู่ไม่ได้อึดอัดไม่ได้กดดันอะไรมาก
่ อืม ใช่ เออ อืม ใช่
ใช่แต่ว่าถ้าอยู่จริงเนี่ยก็ไม่รู้ก็ต้องลองถามคนที่เขาอยู่อีกทีหนึ่งหน้าเนี่ย เอ่อถ้ามาอีกอยากจะไปเที่ยว
ฮาบินกับทางปลายซานที่เคยบอก
ฮาบิน ใช่แล้วก็อีกที่หนึ่งจาง
จางเจียเจีย
เจียเจียใช่
เรื่องอวตารโอเค
ถูกต้องกะว่าจะไปเที่ยวกันนะครับ
ได้ ได้เดี๋ยวฉันจะได้พลอยไปเที่ยวด้วย
เผื่อได้เจอกันทริปหน้าเนาะทุกคน
โอเคได้ค่ะ
บ๊ายบายโอเค
ยัง <laughs> ประมาณนี้นะคะในส่วนของแบบว่าข้อดีข้อเสียแล้วก็เรื่องแปลกของการมาจีนสำหรับทั้งเซี่ยงไฮ้แล้วก็ปักกิ่งนะคะจากนักท่องเที่ยวนะคะเป็นชาวต่างชาติจากพี่นัทนะคะโอเคขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะสวัสดีบ๊ายบายค่ะ